สวัสดีครับ พบปอกันนี่แล้วครับหลังจากที่ พายุเข้าก็บ่ได้มาจักมือครับ พอดีพายุออกแล้วก็เลยสิลองมาเบิ่งว่าสิมีเห็ดให้หยังให้เก็บบ่ ครับผม ไปลุ้นไปติดตามกันเลยครับว่าสิได้เห็ดหยังแน่มื้อนี้ ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกมันพี่น้อง เป็นเห็ดเผิงตองนะครับ ตุ่มๆงามๆเลยครับ เห็ดแดงพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ครับ สองดอก
ถ่ายดีกว่าบ่ถ่าย
เอาไว้แล้วพี่น้อง
ยังแข็งอยู่
แม่งกินครับ ช่วงนี้ช่วงเห็ดไว้นะพี่น้องเด้อ ครับได้เก็บได้ซ้ำใดละ
จ้ะ
เห็ดไว้เบิดแล้วพี่น้องเลย มึงเห็ดงามๆไปก่อนครับกินบ่ได้ก็เบิ่งไปก่อน ช่วงนี้เห็ดไว้ครับ อันนี้เห็ดนี่เห็ดอันนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ถ่ายให้เบิ่งความงามบ่สิครับ
ก็เอิ้นเห็ดก๊วยทอง
ถ่ายเบิ่งความงามบ่สินะครับ เห็ดเผิงเห็ดไข่เห็ดหยังบ่มีครับช่วงนี้ เบิดคักเบิดแน่ สิลองย่างไปเบิ่งจัก ป่าคันบ่พอก็สิกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่ออีกครับผม ว่าสิได้เฮ็ดหยังเนี่ย นี่นะปลาที่สามครับผมก็สิพอ
อืม
เอาสามสี่ปลายังบ่ได้พอแกงอยู่พี่น้อง
โอ้ย
เฮ็ดไหวครับ
ถ่าย
ดินขาวครับ
ขาหลุดซ้ำ
บ่ได้ไปแกงเลยพี่น้อง เกือบเละแล้ว เห็ดทำฟ้านพี่น้อง แกงเสียเพื่อนครับ ได้ดอกเดียว
บ่รู้ว่ามันคือขึ้นมาจั่งซี้
พี่น้องเบิ่งเห็ดเอียงครับนี่มันเห็ดตรงฝนบ่
แต่ขามันน่ะแม่น แต่บ่รู้ว่ามันคือขึ้นจั่งซี้ นอกจากว่าเก็บไปให้แม่เบิ่ง <laughs> แต่ว่าขามันแม่นเลยแหละ
อันนี้เห็ดตรงฝนนี่ได้แกงไงเลยเด้ครับ ธรรมดามันสิโจกโลกขึ้นสูงๆมันบ่น่าบานของแนว
อืม แต่ว่ามันแม่นเดะ ขามันก็คือแม่น แต่บ่รู้ว่าลักษณะขึ้นมาจั่งซี้บ่รู้ น่ะ ขามันคือคือก็คือขาเห็ดตรงฝนก็เลย ข้างหลังมันก็แม่น เอาไปให้แม่เบิ่งจักหน่อย เก็บไปก่อน แต่ว่ามันสิขึ้นคือสิขึ้นกะด้อกะเดี้ยแท้ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
มันบ่น่าขึ้นเป็นจุ่มแนวนี้นะ
อืม มันโดนฝน บ่รู้เอาไปแค่นี้
อันเอาก็เอาไปเบิดเลย
หึ
อันเอาก็เอาไปเบิดเลย
มันโดนฝนมันเละ เลือกเอา
บ่ต้องเลือกแล้ว
แต่เขาเจ้าว่าถ้ามันขึ้นมันก็ขึ้นหลาย แต่เราก็บ่รู้คือกัน เอาไปแค่นี้ล่ะ
ไปเบิดโลด คันมันแม่นสิเสียดาย
เลือกเอาที่มันบ่งามบ่เอา พอแล้ว เอาแค่นี้ล่ะ
โอ้
อืม
แค่นี้เฮ็ดหยังคันสิเอา เอาไปเบิดโลดแล้วเนาะ
คือ ดอกมันก็ผิดปกติอยู่
ธรรมดามันบ่รูปลงแนวนี้นะตรงฝนธรรมดามันต้องสั้นขึ้น
อืม แม่น ไปแค่นี้แหละ แม่นก็แม่น บ่แม่นก็คือถิ้ม
ผู้ใดฮู้ว่าเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ขอเฮ็ดปวกสองดอกพี่น้องปวกน้ำฝนครับ
อืม ดอกงามบ่ มีอีกบ่เนาะ
สร้างบ่พอเป็นมวยใหญ่แล้วพี่น้อง
อ้าว เดี๋ยวบ่เมื่อดอก
ให้ร้องงานพี่น้อง ดินขาวครับ จะไปทางเขาแล้วล่ะพอได้แกง นี่แหละครับผลงานมันนี่ พอสิได้แกงแล้วพี่น้อง เบิดคักเบิดแหน่เฮ็ดก็ได้ ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้องเลย ครับ มาจอบเบิ่งเห็ดปวกคือสิบ่มี ได้สองดอกมื้อนี้ ครับเห็ดอื่นก็ว่ายเบิด ออกมาล้อมมาแหลมครับบ่พอสิได้แกงย้อน ต้องรอเบิ่งอีกจักอาทิตย์ครับ ว่ามันสิออกบ่ ปลายฝนต้นหนาวล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิ ลาพี่ลาน้องกลับก่อนนะครับผม พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ